มาจับกระแสใต้กันนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับนี่ติดตันแบกอยู่นะ
อืม
จะเบาลงนะครับเพราะว่าเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากวันนี้กับเศร้าแกรน
ค่ะ ค่ะสุราษฎร์ธานีก็จะมีการจัดงานมหกรรมแก้หนี้ปีที่สองค่ะสร้างวิถีความเป็นธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอะไรกันมั่งเกี่ยวกับการว่าแก้หนี้หรือเป็นหนี้อะไรที่ทำเดี๋ยวว่าให้แบ่งเบาภาระประชาชนกันไปมั่ง
อืม อืม ครับ อืมครับ
จะมาพูดคุยกับนายเฉิดชัยช่วงเส้นค่ะผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมตอนรับพ่อนะครับผมแล้วก็และจะว่าหลายๆคนกับตาอยู่นะว่า
ครับ ครับ
มาตรการหรือว่ากิจกรรมหุ้นนี้นี่ จะมาช่วยพวกเขาได้ปันปรือมั่งนะครับที่นี่ก่อนเนื้อนะครับถ้า
ครับ
วันนี้อยู่ที่ทำมาแต่ว่าเจ้าภาพลักๆคือหน่วยงานไหนครับผม
เอ่อเจ้าภาพในการจัด
ครับ
นะครับมหกรรมแก้หนี้ปีที่สองนะครับก็เรียกมหกรรมแก้หนี้ปีที่สองสร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม
ครับ
ค่ะ
นะครับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
นะครับจริงๆก็เกิดจากนโยบายที่สำคัญของรัฐมนตรี
ครับ
ว่าการกระทรวงยุติธรรม
อืมครับ
อืม
นะครับตามที่ท่านได้พูดว่ายุติธรรมนำประเทศ
อืมค่ะ
ครับ
นะครับประกอบกับจากการสำรวจความต้องการของประชาชนนะครับในภาพรวมของของของประเทศนะครับก็จะมีเรื่องของปัญหาหนี้สินปัญหาค่าครองชีพ ค่าใช้จ่ายรายได้อะไรต่างๆนะครับประกอบกับมีพรบนะครับเรียกพรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
นะครับทางกระทรวงยุติธรรมก็เลย ได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหาที่เร่งด่วนของประชาชน
ครับ
นะครับเรื่องของนี้นะครับซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับรับผิดชอบโดยตรงก็คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
อืมค่ะ
กระทรวงยุติธรรมนะครับก็ได้จับมือร่วมกับ กองทุนเงินให้กู้ยืมกู้ยืมเพื่อการศึกษา
ครับ
นะครับหรือกยศ
อ๋อ ค่ะ
นะครับและก็กรมบังคับคดีจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่งกำหนดที่จะจัดของจังหวัดสุราษฎร์นะครับเราก็จะจัดในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
อืม
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
จัดที่โรงแรมบรรจงบุรีนะครับที่ห้องแกรนบอลรูมหนึ่งถึงสอง นะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อืม
ที่รับทราบข้อมูลเนี่ยได้ไปเข้าร่วมนะครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ซึ่ง สิบเจ็ดถึงสิบเก้านี่ไปที่โรงแรมบรรจงบุรีแ
เสาร์อาทิตย์ ครับผม
ครับ
ล้วหน่วยงานไหนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนี้มั้งคะ
หน่วยงานที่เข้ามามีส่วนรวมหลักๆก็คือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือรวมเป็นเจ้าภาพนะครับแต่หน่วยงานที่ว่าเข้ารวมในเรื่องของแก้แก้ไขปัญหานี้นะครับก็จะเป็นกรมคุ้มครองสิทธิ
ครับ
นะครับก็ดำเนินการในเรื่องของกระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับมีในเรื่องของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีลูกหนี้จำนวนมากนะครับเท่าที่ผมทราบนะครับจากการลงทะเบียนและก็ที่เชิญลูกหนี้ที่ใกล้ครบอายุความ
ครับ อืมครับ
นะครับมามาเข้าสู่กระบวนการในประมาณ สองพัน กว่าคน
อืม
อืม
นะครับประมาณ สองพัน รายนะครับนอกจากนี้ก็จะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยนะครับที่เป็นหน่วยงานราชการสถาบันการเงินที่เข้าร่วมด้วย
ครับ
นะครับอย่างเช่น กองทุน พัฒนาบทบาทสตรี
ครับ
นะครับซึ่งอยู่ในการดูแลของกรมพัฒนาชุมชน
ครับ
นะครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ประสานนะครับซึ่งการกู้ของลูกหนี้ของกองทุนนี้จะมีการจับกลุ่ม
อืมค่ะ
สี่ถึงห้า คนนะครับมีการค้ำประกันและก็ไปกู้กัน
อืม ครับ
นะครับก็มีการพิจชำระหนี้ด้วยอันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการในครั้งนี้
อืม
อืม
ด้วย
ค่ะ
นะครับมีสำนักงานบังคับคดีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นหนี้เขาเรียกว่าหนี้หลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับอาจจะมีในเรื่องของการไปยึดทรัพย์บ้านที่ดินทรัพย์สินรอใครทอดตลาดอะไรต่างๆนะครับก็จะมีกระบวนการไกล่เกลี่ยเพื่อยุติการ
อืมค่ะ
ครับ
บังคับคดี
ครับ
นะครับมีธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน
ครับ
นะครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและธุรกิจในเครือนะครับมีธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
เอส เอ็ม อีครับ
กับเอส เอ็น ดี แห่งประเทศไทยนะครับมีบริษัทบริหารสินทรัพย์
ครับ
เจ เค จำกัดก็คือบริษัทในตระกูล
ครับ
J นะครับบริษัทบริหารบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม
ครับ
นะครับแล้วก็มีบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด
อืม
นะครับก็มีหลายสถาบันนะครับแต่ถ้าว่านอกเหนือจากสถาบันและหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ครับ
ท่านก็สามารถเข้าไปได้แล้วก็มีในเรื่องของการปรึกษากฎหมายทางทางสามวัน
อืม
และก็รับเรื่องในเรื่องของการไกล่เกลี่ยในภายหลังก็ได้
ครับผม
นะครับเพราะว่าสถาบันการเงินเนี่ยบางแห่งที่ไม่เข้าร่วมรายการก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามา
อืม
อืม
นะครับก็สามารถไปยื่นคำร้องได้
ครับการลักไล่นะครับเดี๋ยววันน่าจะครอบครอบคลุมปัญหาความเดือดร้อน
ครับ ครับ
ของพี่น้องประชาชนนะครับที่นี่วันนี้เนี่ยเราจะเป็นคนในซ่องนะครับพ่อครับแสดงว่าปีที่แล้วก็ต้องมาสรุปความสำเร็จกันสักนิดว่าปีที่ผ่านมานี่เป็นปันปรือมั่งครับ
ครับผม ครับเเราต้องบอกปฏิกรนะครับว่าการจัดโครงการในครั้งนี้กับตะกี้กำลังนี้เนี่ยมันจะมีหนี้ก็คือหนี้หนี้หนี้ก่อนฟ้อง
ครับ ครับ
หนี้ที่ว่าผิดชำระหนี้หนี้ที่มีการทวงถามนะครับก่อนดำเนินคดีนะครับมีการผิดนัดประชาชนที่ไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ต่อนะครับหรือทุกทวงแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแทนที่ว่าที่รอให้เขาไปฟ้องหรือว่าดำเนินคดีซึ่งมีค่าใช้จ่ายต้องจ้างทนายอะไรมากมายเนี่ยก็
อืม
อืม
สามารถเข้ากระบวนการนี้นะครับและมีโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายอีกทีนึง
อืมครับ
อืมค่ะ
นะครับมีทางนี้กยศนี่สถาบันการเงินนี่บัตรเครดิตนี่สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับส่วนหลังพิพากษาก็คือนี้อีกประเภทหนึ่งก็คือในชั้นบังคับคดี
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ ของปีที่แล้วนะครับเราก็จัดเมื่อเดือนพฤษภาเหมือนกันนะครับปีที่แล้วเนี่ยมีลูกหนี้นะครับที่เข้าข้อไกล่เกลี่ยนะครับทั้งสิ้นนี้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ราย
ครับ
นะครับเราไกล่เกลี่ยสำเร็จ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย
อืมเกือบหมด
ไม่ไม่สำเร็จเสียแค่สิบราย
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เก้าสิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับผม
นะครับโดยที่มายืนไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะมีลูกหนี้ที่เป็นหนี้เนี่ยรวมทุนทรัพย์ทั้งหมดที่มาไกล่เกลี่ยนะครับที่เป็นหนี้กันนะ
ครับ ครับ
นะครับ สามร้อยประมาณสามร้อยเก้าสิบห้าล้านบาท
ครับ
นะครับ
อืม
ผม
อันนี้ทุนทรัพย์ที่มาไกล่เกลี่ย นะครับแล้วก็พอไกล่เกลี่ยเสร็จมันก็จะได้รับพวกส่วนลดพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
คิดเอ่อเป็นสัดส่วนที่เขาบอกว่าลดค่าใช้จ่ายประชาชนนะครับที่ไม่ได้เข้าโครงการหรือเข้าสู่กระบวนการปกติหรืออาจจะมีการฟ้องร้องเนี่ยสามารถลดได้ประมาณเอ่อเก้าสิบสองล้านนะครับ เอ่อสี่แสนกว่าบาท
อืม
นะครับในภาพรวมของปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ก็ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จครับ
ไปเกินครึ่งเลย
ครับผม
แต่ว่าบางคนไม่ไม่ยังไม่เข้าใจว่าการมาไกล่เกลี่ยหรือว่าการเข้าโครงการเนี้ยคือจะไม่มีหนี้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังต้องจ่ายผันพือบางคนเขาไม่เข้าใจ
ครับ อืม อืมอืม อืม ครับ
การเข้าร่วมโครงการนะครับแต่ละแต่ละสถาบันการเงินนะครับไม่ว่ากยศหรือสถาบันการเงินที่เข้าร่วมเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นให้
ครับ
อืม
นะครับอย่างเช่นเอายกตัวอย่างง่ายๆของกยศ
ครับ
ค่ะ
นะครับเขาลดดอกเบี้ยให้ นะครับแต่ถ้าว่าปิดเลยบางทีก็ดอกเบี้ยเขาตัดให้เลยเอาแต่เงินต้นค่า
ครับ อืม
อืม
ปรับอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือในเรื่องของคนค้ำประกันนะครับตอนนี้ที่มีปัญหานะครับนี่กยศนี่ถ้าไกลกรอบสิบปีเมื่อไรเนี่ยเขาจะมีล็อตหนึ่งที่เขาจะฟ้องเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อต
อืมอืมอืมครับ อืม
อ๋อ
นะครับคนค้ำก็หลายๆท่านก็อาจจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
ค่ะ
นะครับมารอบนี้เขาปลดขุนค้ำให้หมดเลย
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะ มีการพูดคุยหารือกันว่ามีความสามารถในการชำระหนี้ขนาดไหนในแต่ละเดือนแต่ละงวด นะครับโดยขยายการชำระหนี้
อืม
ได้ถึงสิบห้าปี
อืม
นะครับ
อืม
ให้ท่านมีความสามารถที่จะชำระหนี้ได้
ครับผม ครับผม
ครับผม
ทีนี้ครับพอพอวันเดี๋ยวจัดงานทึกนี่พอเราไปเตะโรงแรมมาจมบุรีใช่ไหมครับ
ครับ
เข้าไปข้างในมันจะมีกิจกรรมอะไรยังไงตรงไหนบางรวมถึงข้อแน่นๆเรื่องห้องไกล่เกลี่ยจะว่าหลายคนอยากไปห้องนั้น
ครับ
<laughs> ครับผม
ในการจัดกิจกรรมเนี่ยต้องต้องบอกว่ามันมันจะแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
นะครับเราจัดวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเวลา แปดจุดสามศูนย์
ครับ
จนถึง สิบหกจุดสามศูนย์
อืมค่ะ
ครับผม
นะครับการไกล่เกลี่ยนี่คือใช้เวลานี้แต่ส่วนมากแล้วเมื่อปีที่แล้วเราจัดแค่วันเดียว
อืม
นะครับแต่ว่ามีผู้มาใช้ใช้บริการมาก
ครับ มา
นะครับก็เสร็จประมาณ
ครับ
สามสี่ ทุ่ม
อืมครับ
นะครับสามสี่ ทุ่มรอบนี้ก็เลยขยายเป็นสามวัน นะครับเวทีของการไกล่เกลี่ยมีทั้งสามวัน
ครับ
นะครับแต่ในวันแรกคือวันที่สิบเจ็ด
อืม
วันเสาร์ที่สิบเจ็ดก็จะมีในส่วนของพิธีเปิดเป็นเวทีกูขนาน
ครับ
นะครับช่วงเวลาประมาณ
อืม
แปดโมงสามสิบ จนถึงเที่ยงประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยในพิธีเปิดเนี่ยนะครับก็จะมีพลตำรวจโทพัฒนาวุฒิอังคณาวินนะครับประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงยุติธรรมมาเป็น
ครับ
ค่ะ
ประธานในพิธีเปิด นะครับแล้วก็มี
อืม
ท่านรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับและก็ที่สำคัญมากๆนะครับพ่อเมืองของเรา
ครับ อืม
ไปกล่าวต้อนรับด้วยนะครับ
อืมครับผม
ท่านธีรุตสุภาวิบูลย์ผล
ค่ะ
นะครับซึ่งผมมีได้ก็พยายามไปหารือท่านอยู่ตลอด
อืม
อืม
นะครับท่านก็ให้ความสำคัญนะครับ เวทีการเปิดนี่ก็คือจะเปิด นะครับมีในเรื่องของการบรรยายความรู้นะครับก่อนเข้าพิธีเปิดด้วย
ค่ะ
นะครับมีน่าจะเป็นจากสำนักงานพัฒนาชุมชน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกองทุน
อืม
พัฒนาบทบาทสตรี
อืม
ครับ
นะครับมีกอง กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับรู้สึกว่าหน้าสำนักงานท่านจะมา
ครับ
ให้ความรู้เองนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับอันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ในเรื่องของการไกล่เกลี่ย
ครับ
ค่ะ
ข้อดีข้อเสียปัญหาให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ หลังพิธีเปิดเซตเนี่ยนะครับท่านประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้บริหารนี่ก็จะไปเยี่ยมชมห้องไกล่เกลี่ยซึ่งจะอยู่ในบริเวณเดียวกัน
อืม
นะครับแต่แบ่งเป็นโซน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากนะครับอยากให้ท่านเข้าร่วมก็คือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมทุกหน่วยจะไปเปิดบูธนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจอะไรต่างๆให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ
อืมครับ
นะครับมีการตั้งโต๊ะให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายแต่อันนี้ตั้งตั้งสามวันเลย
ครับ
อืม
นะครับของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครับสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ไปจัดบูธด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีสถาบันการเงินอีก สองสามแห่งนะครับที่ไปจัดบูธ นะครับเพื่อให้เราได้รับทราบว่า สถาบันการเงินแต่ละแห่งเนี่ยเขาสามารถเข้าไปช่วยพันธุ์ที่จะแบ่งเบานะครับในเรื่องภาระนี้นะครับเสริมสภาพความคล่องทางด้านการเงินนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะมีการจัดบูธแต่ว่าการจัดบูธกับพิธีเปิดแค่ครึ่งวัน
อืม
อ๋อ
นะครับวันแรกจัดบูธจัดบูธเต็มวันวันแรกอย่างเดียว
อืม
นะครับแต่ใคร
มันก็จะเป็นเวทีไกล่เกลี่ยหลักๆเลย
ครับผมไปเกลี่ยยาวเลย
อืมค่ะ
ครับ
สามวันครับผม
ก็ถือว่าเป็นผลดีของผู้ที่เป็นหนี้ระยะยาวเหมือนเห็นผอว่า
อืมอืม
แบบกยศนี่ระยะยาวแล้วก็
ครับ
ครับ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วย
อืม
ครับผม
ครับ
อืม
ผมที่นี่ก็เน้นย้ำสำหรับผู้ที่จะมาร่วมงานนะครับตั้งโลกนี้ก็อย่าซ้อกองทุนที่บอกไปแล้วก็กลุ่มอื่นๆด้วยนะครับว่าเขาจะต้องยังไงบ้างเพราะว่าอีกที่สำคัญเนี่ยนอกจากโลกนี้แล้วคนค้ำประกันก็
ครับผม
เป็นเวทีของเขาเหมือนกันนะ
ครับ ครับผม
ครับผมปันปื้มบ้างครับ
เอ่อโดยปกติที่เท่าที่ผมประสานกับผู้จัดนะครับคือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับเอ่อต่างสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นกยศจะเป็นสถาบันการเงินเป็นกองทุนบทบาทสตรีนะครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับหน่วยงานเหล่านี้ก็จะ
ค่ะ
อืม
ทำหนังสือเชิญ
ครับ
ลูกหนี้
อืม
อืม
มานะครับแต่ทีนี้เนี่ยจะมีลูกหนี้บางส่วนที่ยังอาจจะยังไม่ถึง
ครับ
deadline
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืม
ที่จะต้องทวงถามหรือเข้าสู่กระบวนการในการดำเนินคดี
ครับ
ท่านสามารถ walk in เข้ามาได้
อืม
นะครับมาที่งานก็ได้หรือไม่ก็เข้าไปดูในเพจ Facebook ของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ หรือของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ นะครับผมย้ายน้องใส่เป็น คิว อาร์ Code ลง
อืม
ค่ะ
ทะเบียน
ครับ
อ่าเพราะเพราะในการจัดงานในรอบนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนการลงทะเบียนเป็นการใช้สแกน นะครับ คิว อาร์ Code
อืมครับ
นะครับแต่ไปสแกนในงานนะครับเดี๋ยวที่อื่นเขาส่งไปทันไปสแกนแล้ว
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเป็น
นะครับ
ตก
มิจฉาชีพไปแล้วไม่ใช่
ไม่กล้าจีบเรา
ครับครับเอาเฉพาะของหน่วยงานนะครับ
นี่
<laughs> ครับครับ
ต้องตรวจสอบด้วย
ถึง
นะครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้ที่ว่าผ่านผ่อนช่วงนี้ไปแล้วไม่ทัน
อืม
ครับ
จะ
ครับ
ทำบันพือได้มั่งหลังจากนี้ยังยืนหรือว่ายังสมัครอะไรได้บันพือ
ยังไปยื่นได้ครับ
ครับ
อืม
ครับไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้นะครับหรือสำนักงานบังคับคดีก็ได้
ครับ
นะครับเพราะสำนักงานบังคับคดีกับสำนักงานยุติธรรมก็จะประสาน
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าผมรับลูกหนี้ตีหลังจากมีคำพิพากษาไปแล้วอยู่ในชั้นบังคับคดีผมก็จะส่งต่อไปบังคับคดี
ครับ ครับ
นะครับสำนักงานบังคับคดีถ้ารับลูกหนี้ก่อนฟ้องนะครับประสงค์จะไกล่เกลี่ยกับสถาบันการเงินอาจจะไม่ได้เข้ารวมในนี้ก็ได้
ครับ
นะครับผมก็จะรับเรื่องไว้แล้วก็ประสานกับสถาบันการเงิน นะครับแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยการไกล่เกลี่ยตามพรบการไกล่เกลี่ยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองมันจะมีอยู่อย่างคือการไกล่เกลี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจ
อืม อืมค่ะ
ของลูกหนี้และเจ้าหนี้
อืม ครับ
นะครับบางครั้งมีเจ้าหนี้มายืนเองก็ไกล่เกลี่ยกับลูกหนี้ก็มี นะครับบางกรณีก็มีลูกหนี้มายื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ก็มี
อืม
นะครับ
ก็
ครับ
ถือว่าให้ไปพูดคุยกัน
พูดคุยครับ
อืม
แล้วก็เข้าในช่วงโครงการนี้ก็จะถือว่าได้ประโยชน์ทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ค่ะ
ใช่ ครับ
ครับผมพอปิดท้ายสั้นๆนะครับเชิญชวนกันว่าไปแล้วดีเป็นปรือนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของมหกรรมฮ้นนี้เนี่ยช่องทางไหนได้มั้งครับ
มหกรรมไกล่เกลี่ย มหกรรมแก้หนี้ปีที่สองนะครับสร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็จะจัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นะครับไม่ใช่ปีหน้า
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวฐานรอปีหน้าเราปีหน้าอาจจะมีหรือไม่มีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะจัดที่โรงแรมบรรจงบุรีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับห้องแกรนด์บอลรูม หนึ่งถึงสอง นะครับก็ไกล่เกลี่ยทั้งนี้ก่อนฟ้องและนี่ภายหลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับ
ครับ
ท่านก็สามารถ ติดตามได้ตามเพจ Facebook สำนักงานยุติธรรมจังหวัดหรือของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับสามารถติดตามได้หรือว่าอาจจะไปติดต่อโดยตรงก็ได้
ครับ อืม อืมอืม
ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเริ่มไม่กี่วันแล้ว
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
นะครับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดก็ตั้งอยู่ที่ อาคารส่วนราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นตึกอัยการนะก็เรียก
ครับ ครับ
ค่ะ
ตึกอัยการอยู่ชั้นสองและชั้นสาม นะครับท่านเข้าไปเลยว่าเนี่ยฉันมีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสถาบันการเงินนี้เนี่ยเขาเข้ารวมด้วยไหม
อืม ครับ
อืมค่ะ
นะครับเราจะทำบัญชีดีท่านก็ไปปรึกษาหรือว่าจะโทรไปก็ได้
ครับ
นะครับก็มีเบอร์โทรของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดท่านเข้าไปดูในเพจ Facebook ว่าจะมีเบอร์โทรรายละเอียด
อืม ครับ
นะครับแผนที่อะไรของสำนักงานเรียบร้อยหมดนะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะปีนี้ขยายสามวันเลยนะครับไกลเกลี่ยกันเต็มเทเพราะฉะนั้นใครที่มีหนี้อยู่ก็เข้าไปปรึกษากันได้นะครับรับรองว่าเบาออกมาอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณพ่อมากๆเลยครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ก็พี่น้องประชาชนก็ลองแลนะว่าจะไปเข้ารวมอะไรกันมันผือมั่ง
อืม อืมครับ
วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วค่ะเราสามคนแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ